ถ้าจับได้ก็ว่ากูตามคดีปล้นอยู่
เฮ้ย
เนี่ยแหละนั่นแหละเต็มเต็มเลย
เออกระเทยกระเทยจริงๆว่ะ
เดี๋ยวกลับอีกเดี๋ยวกลับอีก
โอ้ย คือรู้แหละว่าไม่กระเป๋าตังค์ลงไว้ตรงไหนอ่ะ
อืม เขาเดินผ่านไปรอบหนึ่งก่อนแล้วกลับไปแล้วก็มา นั่นแหละครับน่าจะประมาณนั้นคิดว่าไม่ได้กลับมา
ครับก็กรณีเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นเป็นเหตุชิงทรัพย์ร่วมกันชิงทรัพย์ เกิดขึ้นตั้งแต่ค่ำของวันที่ 19 ก็คือช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผู้ก่อเหตุหรือคนร้ายเนี่ย2คนนะครับ ลงมือ ใช้กำลังนะครับทำร้ายคุณลุงนะครับอายุ71 ปีนะครับ ก็หลังจากนั้นก็แย่งชิงเอากระเป๋านะครับซึ่งภายในก็มีทรัพย์สินแล้วก็มีเงิน จำนวนหนึ่งไปนะครับภายหลังที่ทราบเหตุทาง เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนของสน.นางเลิ้งก็รีบลงพื้นที่นะครับ เก็บพยานหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับซึ่งจากภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นพฤติกรรมการก่อเหตุของคนร้ายเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ออกสืบสวนติดตามเพื่อจะจับกุม ผู้ก่อเหตุทั้งสองรายนะครับซึ่งณวันนี้เนี่ยเราทราบตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองรายแล้วนะครับอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติต่อศาลออกหมายจับนะครับในข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับ สำหรับพฤติการของผู้ก่อเหตุทั้งสองรายเนี่ย ถ้าดูจากภาพจากกล้องวงจรปิดที่พบเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของผู้ก่อเหตุที่หรือคนร้ายที่ลักษณะของการสบโอกาสเนื่องจากว่าผู้เสียหายเนี่ยนอนพักอยู่บริเวณริมถนนนครสวรรค์นะครับอาจจะเห็นว่าผู้เสียหายเนี่ยสูงวัย นะครับแล้วก็อาจจะด้วยภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้ นะครับก็เลยลงมือก่อเหตุโดยคาดหวังว่าผู้เสียหายน่าจะมีทรัพย์สินมีค่าอยู่ นะครับก็คดีนี้ก็ ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ที่ฝากไปยังพี่น้องประชาชนว่าในช่วงภาวะ ที่เราจะต้องร่วมกันป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้เนี่ยคงจะต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าของท่านนะครับ ไม่เช่นนั้นอาจจะตกเป็นเหยื่อ ของคนร้ายที่อาจจะสบโอกาสลงมือก่อเหตุได้ครับ
ตอนเป็นยังไงนะลุงเล่าใหม่นะ
ก็ไม่รู้เห็นมันมาสองคน เดินข้ามมาจากฝั่งโน้น
ครับ แล้วลุงกำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนั้น
นั่งดูหนังสืออยู่
แล้วข้ามมา
มาเข้ามาตั้งตัวไม่ติดเลยพัวผ้าพัวผ้า
คือเข้ามาแล้วเขาทำอะไรลุงบ้างฮะ
ตีเลย
ตี แล้วก็เอาเงินลุงไป
4-5 พัน
ประมาณเท่าไหร่ครับ
มั่งเกือบ5,000นะ4,000 กว่าบาท แล้วมีสมุดแบงก์ กรุงไทยกับ ออมสินมีสมุดสวัสดิการแห่งรัฐ มีบัตรประจำตัว ใบหนึ่งเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เนี่ยมันใกล้จะถึงวันที่1เนี่ย
อือฮึ
เมื่อบัตรไม่มีเราก็ไปซื้อของไม่ได้
อ๋อ แล้วตอนนี้คุณลุง
นายกก็ให้300
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นคุณลุงได้ไปแจ้งความอะไรไหมครับ
แจ้งความ เห็นก็บอกจับได้คนหนึ่ง
อ๋อ
ลองเดินไปดูโรงพัก
ได้ครับคุณลุง
อยากจะให้ตามลูกสาวเนี่ย ขามทะเลสอ
อ่าฮะ
41แล้วทำไปเกิดตรงนี้เขตป้อมปราบ เมื่อปี22เกิด22 25พ่อตาก็เอาไป3 ขวบกว่า
โอเคครับ
นี่ลูกสาว41เข้าไปแล้ว มีก็เหมือนไม่มีไม่ได้พึ่ง
ขอบคุณมาก โอเคครับขอบคุณมากครับคุณลุง
ตอนนี้ อายุมากแล้ว จอดนั่นน่ะ
ตรงนู้นใช่ไหมฮะ
ที่ก็นั่ง